สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ต้องเลาะหน้าใช้เวลาแก้ ยี่สิบ ปี โดนบูลลี่หนัก ดาว มยุรี เจอหมอปลอม ใช้เวลากว่า ยี่สิบ ปี แก้หน้าตัวเอง เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งนักร้องลูกทุ่งสาวที่โด่งดัง ดาว มยุรี ล่าสุดเปิดใจเล่าเหตุการณ์ที่ถือเป็นอีกหนึ่งบทเรียนในชีวิต เมื่อเจอพิษทำสวย ต้องแก้หน้า โดยใช้ระยะเวลานานถึง ยี่สิบ ปี เธอได้ร่วมพูดคุยในรายการแฉเผยว่า เวลาทำใช้เวลาแป๊บเดียว แต่เวลาแก้นานมาก ยี่สิบ กว่าปี กว่าจะกลับมาทั้งหน้า เพราะตอนนั้นไปโดนหมอปลอม แก้แล้วแก้เล่ามันก็ไม่จบ มาถึงวันนี้เมื่อ ยี่สิบ กว่าปี ย้อนไปทำสวย ไม่เป็นที่เปิดเผยถึงขนาดนี้ เพื่อนชวนไปเราก็ไป เจอคนเยอะๆเราคิดว่าน่าจะดี เพราะเราไม่ได้ศึกษาหาข้อมูล เธอเปิดเผยว่าต้องเลาะหน้าไปประมาณ หกถึงเจ็ด ครั้ง เพราะสิ่งที่ใส่ไปไหลลงมากอง บางทีเลาะในปากด้วย แต่ขาดความมั่นใจไปหลายปี เรื่องการงานขาดโอกาส โดนพูดถึงหน้าพังหน้าเสีย ยอมรับกับข่าวที่เกิดขึ้น แต่บางทีเราไม่ได้เป็นขนาดที่ข่าวเขียน คนอ่าน อ่านแค่หัวข้อข่าว และเราก็ต้องยอมรับ ปรับตัวและปรับใจตัวเอง หันไปพึ่งธรรมะ เพราะคิดแล้วว่าทำให้เราเครียด ทุกข์ใจ ตลอด ยี่สิบ ปี เขาบอกว่าดาว มยุรี ติดทำสวย เธอเผยว่าติดทำสวยแก้ไขค่ะ ถ้าตีมูลค่าเป็นเงินหลายล้าน เมื่อมดดำ หนึ่งในพิธีกร ชื่นชมว่าเธอเก่ง ดาวเผยว่าไม่เก่งได้ยังไง เราทำตัวเอง เราเป็นหญิงเหล็ก ในเมื่อทำก็ต้องยอมรับ ในเมื่อข่าวเกิดขึ้น ก็ต้องให้กำลังใจกับตัวเอง ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจาก Very News ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ